สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่องคฤหาสน์หรูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อลังการสวยทุกมุม จากกรณีดราม่าความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาหมอลำแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังมีปัญหาเรื่องมือที่3ตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น ทั้งนี้ในโลกออนไลน์สงสัยว่ามือที่3นั้นเป็นใครในวงก่อนที่จะโยงไปถึงหนุ่มมือมิกของวงแสงทองฟินแลนด์ ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้บริการ และขอยกที่ดินทรัพย์สินให้ลูกทั้งหมด โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมคฤหาสน์สุดหรูมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ที่สร้างด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องว้าว เพราะวิวสวยธรรมชาติหลักร้อยล้าน น่าอยู่แถมตกแต่งอลังการทุกมุมว่าแล้วไปชมบ้านหรูกัน ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว หลังจากที่ได้พูดคุยกันแบบใจเย็นทั้งคู่สำหรับแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กทิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ